โอเคครับ สวัสดีครับทุกคนอยู่ผมนะครับ Index นะ วันนี้ผมจะมาแจกตัวสคริปต์ของ Arise Crossover นะครับนะ ส่วนตัวนั้นที่ผมใช้นะครับ ก็จะเป็น เป็นตัวนี้นะ นี่ Velocity นะครับ ตัวนี้นะ เออ นั่นแหละครับ ตัวนี้นะ สามารถ นะครับ สามารถใช้ได้นะครับนะ ก็ตัวนี้ผมใช้ค่อนข้างเจ๋งนะ อ่ะ เรามาดูดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ก็เริ่มต้นจากอันนี้เราใช้ใน Mobile ไหมนะครับ ใน Mobile มันสามารถย่อได้ปิดได้ก็ครับสามารถกดข้างซ้ายเปิดปิดได้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือทำให้มันกินสเปคนะครับ น้อยลงนะ เออ ปิดตัว M กด M ได้นะครับนี่ปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะครับ แล้วก็นี่ อันนี้เป็น rejoin ปิด จี พี ยู อะไรเงี้ยครับเนาะ hop server นะ โอเค ต่อไปจะเป็น general ธรรมดาครับ ก็อันนี้จะเป็นธรรมดาง่ายๆนะครับ ก็คือเลือกเกาะนะครับ เลือก enemy นะ อ่ะผมจะเลือกเป็นไอ้นี่แล้วกันนะ นี่ ทูโด อ่ะ เลือกได้หลายตัวเนี่ย อ่ะ เลือกได้หลายตัวเราก็เลือกไปสักสองตัวแล้วกันนะ นิงกายกับอันนี้นะครับนะ แล้วก็อันนี้สามารถเลือกได้นะครับ ว่าให้เดินไปหรือว่า warp ไปนะครับเนาะ อ่ะผมลองกดนี้แล้วกัน ผมไม่รู้มันคืออะไรนะ อ่ะ อันนี้จะเลือกได้ครับว่าทำลายหรือว่าจับนะครับ ตอนนี้ตัวผม ผมประมาณไหน ไม่เหมาะมากๆนะครับเราเป็นอะไรแล้วกันนะ อันนี้ก็คือ auto ส่งส่งสัตว์เลี้ยงไปนะครับเนาะไปกด auto farm ปึ๊บนี่ครับ แค่นี้นะ มันจะ auto ให้เราแล้วนะครับนะนี่ โอโอโอกระตุกมาก ปรับ low mode นะครับ ปิดเอฟเฟกไปก่อน โอเคแม่งเอาทีนี้ก็แสบตาเกินนะ โอเค อันต่อไปนะ เป็น auto dungeon นะ เออระหว่างมันตีแล้วก็ปิดให้มันตีไปก่อนนะครับเนาะ ต่อไปจะเป็นนี่นะ dungeon นะ dungeon จะเป็นเลือก rank ได้นะว่าเราจะเอา rank ไหนนะ triple S A S นะครับ อันนี้เป็นเลือก rank นะ สามารถเลือกเกาะได้นะว่าเป็น map ไหนนะ มีหลายอันเลยนะครับเนาะก็นี่อันนี้ก็อัปเดตมันเป็นอันล่าสุดแล้วนะดราก้อนบอลนะครับเนาะ โอเค ต่อไปไอ้ buy gem นี้ผมไม่รู้ใช้ยังไงเหมือนกันนะครับ ก็เราจะไม่พูดถึงมันนะกันนะ เออนี่ผมไม่แน่ใจนะครับเนาะ อันนี้นะ เอ่อ auto dungeon นะครับเนาะ ก็สามารถ ถ้าเรากดเนี่ยเลือก map เลือกมงเลือก map อะไรอย่างนี้แล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็น auto นะครับ อันนี้เป็น auto farm ใน dungeon อันนี้เป็นแค่ auto join นะครับเนาะ เออสามารถเลือกได้ auto farm ก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าจะทำลายหรือว่าอะไรนะ ก็แล้วแต่คุณเลยนะครับเนาะ อันนี้ผมผมไม่เห็นนะว่ามันมีไอ้ dungeon เกิดไหมนะ มันไม่มีนะครับเนาะ ก็ผมก็จะไม่เข้าแล้วกันนะ อ่ะเนี่ยลอง B ดูแล้วกันนะ B แล้วก็เนี่ยสามารถเลือกได้หลายอันเลยนะ ว่าจะเข้าอันไหนบ้างนะ ผมลองกดติ๊กให้หมดเลยอะแล้ว auto join ปึ๊บ โอ้โอ้โอ้ มีไหมมันมาเช็คอันนี้อันนี้คือมาเช็คนะ ก็คือมันไม่มีนะครับเนาะไม่ไม่มีอยู่จริงนะเออเนี่ยก็มาเช็คทุกที่เลยนะครับเนาะ ไม่มีนะครับ ตอนนี้ไม่มีนะ ก็เปิดไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับนะ ถ้ามีมันก็ teleport ไปแล้วนะ โอเค ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ก็คือ dungeon หนึ่งร้อยชั้นนะ ก็สามารถฟาร์มได้นะ อันนี้ก็คือให้หยุดที่ เท่าไหร่นะ อยู่ที่สี่สิบไหมอ่ะ อยู่ที่หนึ่งเก้าสิบแปด อยู่ที่หนึ่งร้อยไหมอะไรอย่างนี้ หรือว่าถ้าอยากให้มันไปเรื่อยๆก็ นี่นะครับเนาะ ปึ๊บ แล้วก็สามารถเลือกได้แบบนี้นะครับนะนี่ นี่ไม่มี auto ของมันอยู่นะครับเนาะ ผมยังรีวิวอันอื่นไม่เสร็จเลยนะ นี่ นะครับก็สามารถเลือกได้นะ โอเค ออกก่อนนะ เดี๋ยวผมตัดคลิปแป๊บนะ โอเคครับทุกคนก็นั่นแหละ นะครับ เราไปดูอันที่สองกันต่อนะครับเนาะมา โอเค อันที่สองนะ อันนี้ก็ teleport นะครับ เพื่อไปที่ไหนนะ เออเนี่ยเกาะมงเกาะมดนะครับ เนี่ยอ่าผม teleport ไปเกาะข้างๆแล้วกันนะ นี่มันจะฆ่าตัวตาย แล้วมันจะไปเกิดตรงอีกที่หนึ่งอ่ะผมกลับไปที่เดิมก่อนนะ กลับไปที่เดิมได้เห็นไหม นี่นะครับ อันนี้จะกลับไปที่เดิมนะ อันนี้เป็น auto upgrade นะครับ แบบอยากไปเกรดตัวอะไร เนี่ย auto upgrade เนี่ย อัพได้นะครับเนาะ เนี่ยครับ มันมีบอกนะว่าให้เตือนให้เราจะทำอะไรนะ แล้วก็ auto ขาย ว่าขายตัว rank ไหนนะสมมติได้มันมาเงี้ย rank นง rank ไหน สามารถขายได้นะครับเนาะ เรียบร้อยเนี่ย อันนี้อันนี้โคตรชิลโคตรดีนะครับเนาะ โอเค แล้วก็ผมยังพูด ตรงนี้ไม่เสร็จเลยนะ อ่ะก็เลื่อนลงมานะ อันนี้ก็คือ เอิ่มเลือกนะครับ ว่าจะตี ตีตัวละครเอิ่มมดนะครับ ตีมดนะ เอออันนี้ตีมดนะ สามารถเลือกได้นี่เป็นเกาะเซจูนะครับเนาะ ก็สามารถเลือกตีมดได้นะ เอ็กซ์ต้านี่เป็น auto click นะครับ auto click นะ อ่ะผมลองลองดูปุ๊บปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันตีไว มากๆนะครับนะ มีตัวที่มัน test มันตีไวได้จริงไหมอ่ะตัวเนี้ย เห็นทุกคนมันตีไวมากนะ เห็นปะ เออนี่โคตรอันนี้อันเจ๋งนะ อันนี้ก็คือ auto attack นะครับเนาะ เราไว้ใช้กับ auto attack เออนั่นผมไม่มีนะ ก็ช่างมัน อันนี้ auto อะไรนะ auto อะไร ว่าจะอะไรตัวไหนนะ อันนี้ แอนิเมชัน คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน โอเค ไม่เป็นไร อันนี้ upgrade rank ก็ upgrade rank ได้ อืม ผมเผลอกดอีกแล้ว แล้วมันก็จะเด้งไปอีกที่หนึ่ง ดีมาก เอาใหม่เลย เอาใหม่นะครับ เดี๋ยว ย้อนเนี่ยมันมีอ่ะไหนก็มาแล้วเนี่ยรีวิวเลย มันเป็น auto upgrade rank แบบนี้นะครับเนาะ ก็ นี่ครับ สามารถ auto ได้นะครับนะ โอเค โอเคครับทุกคนก็ตามนี้นะ อ่ะ ก็นั่นแหละ upgrade rank แล้วมี auto หาหาสัตว์เลี้ยงด้วยนะ นี่ มันจะ teleport ไปที่จุดเกิดนะ อ่า เฮ้ย อันนี้ไง นี่ครับ กดทาย นี่ผมได้มาแล้วเนี่ย เห็นปะ auto หาสัตว์เลี้ยง ผมไม่มีแล้วนะ มีตัวเราเป็น aquatic อ่ะ มีตัว flying เนี่ย นี่นะครับเนาะ มันกดใช้ยังไงไม่รู้อ่ะ กด M เหรอ นี่กด M ได้นะครับ นี่ผมก็ได้มาแล้วนะก็ชิลตัวอันนี้ อันนี้ของดีนะสำหรับใครเป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะ ของดีของดังนะนี้ dash ไม่มี cooldown นะครับ ตึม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 แม่งโคตรไวอย่างรวดเร็วปอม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 แค่นั้นแหละ ต่อไปก็จะเป็น attack no cooldown อ่ะอันนี้แม่งทำเล่นเฉยๆครับ ไม่มีอะไรหรอก อ่ะ ก็สับสคริปต์นะครับ แม่งโคตรหลากหลายนะสำหรับใครอยากได้ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันนะ เออนั่นแหละครับ ฝากด้วย เจอกันครับ